วอลเล่ลูกนี้ก็โด่งข้างพานไปอีกครับเจ้าแม็กครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทางแต่ขวาทางไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนไม่ต้องโยน ทางทางทางหน่อยไม่ต้องโยนทางหน่อย
ไม่สนการยิงครับ
ไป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 
อาครับเยแบง
ไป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 
ดักไม่ได้อาครับต้อมชาคิด ออฟชาคิด
โอ้โหเหี้ยไอ้หลังแม่ง
จ่ายมันก็ยังติดต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนเลยครับเจ้าเบคเอาละครับโอ้โหตรงนี้ประธานตรงนี้ระวังนิดนึงครับแม่ โอเคขอโทษการขอโทษการครับ
ไม่เบาเลยไอ้ตั้งไม่เบาเลยอ่ะ
ระวังนิดนึงระวังนิดนึงระวังนิดนึงครับ
เออ
เอาผู้ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใหญ่ ในเกมในเกม โอเคโอเคพอพอพอ อ่าในเกมในเกมครับในเกมครับนะครับการตัดสินก็ถือว่าเป็นที่ที่สุดของผู้ตัดสินครับอ่ารับเป็นลูกฟรีคิก
ไอ้ต้องมาเป่าเองอะใจจังหวะไอ้ต้องอ่ะ
อ่าโอเค นะครับ อ่ารับไปกันต่อครับ ออกมาที่ทางด้าน สมพิษ ออกมาที่ หนุ่มไตรทิพย์ ไตรทิพย์อ่าครับไตรทิพย์นี้ที่สาร ปาดเข้ากลางมาลูกนี้ต้องเคลียร์ทิ้งเลยจุ้ยอ่าเรายังว่าทางที่เบก เบกออกมาที่กำนันเพียวกำนันเพียวคืนมาที่ตั้มภูดลแตะหนึ่งจังหวะแล้วล็อกเข้าในเข้าซ้ายยังใส่ไม่ได้ติดเต้าแพทครับอาครับ เอาโต้งเคลียร์ออกมาพักมาที่ตั้มสกา อารับมาที่ออฟชาคิดแล้วลูกนี้จ่ายมาถึงผู้ใหญ่แบงค์มีเวลาเลือกแบบไหนครับพี่แบงค์จ่ายตรงข้างในครับโต้โอ้โหก็จะโต้
ไปสวยไปไป สวยเอาสวยสวยเอาสวย โอ้โห สวยสวยสวยเยี่ยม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 
นี่
เยี่ยมเปลี่ยนเปลี่ยน
ปีดบอลเร็วมากครับคู่นี้เอาครับแล้ว
พี่พี่พี่
ไม่สนใจเลยฝั่งปลาเริงออกมาที่กำนันเพียวกำนันเพียวจี้จี้มาแล้วครับตรงมาที่ปุยรัตน์ปุยรัตน์จ่ายตัดเข้าในตั้มตัวนั่นเรียบร้อยโอ้โห
เออ
จนได้ครับครับทางด้านยูเทิร์นครับ โอ้ครับเจ้าตั้มบัวดลครับ
เอ้ไปไป
โอ้โหครับกลับมาสมันเกินแล้วก็เสมอกันครับ
น้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำหน่อย ทำงานทำงานหน่อย
แม่
พี่โต้งพี่โต้งไม่ไหวพี่ไม่ไหว
คู่ดูมันจริงๆครับบอลคู่นี้เอาละไม่เป็นไรครับ
ตั้มมือ
เกมยังสมันเกินเสมอกันอยู่ครับกลับเข้าสู่เกมจนได้ครับสำหรับทางด้านยูเทิร์น
ไปไป
โอ้โหครับประตูต่อไปถ้าเกิดขึ้นที่ น่าจะตัดสินผลเกมนี้ได้เลยครับเอาละไปกันต่อครับกับเวลาที่เหลือ อาร์ดุยจ่ายมารีแตะจังหวะนิดนึงแล้วลูกนี้ไปฟาวครับโอ้โหเจ้าแจ็คครับสุแจ็ค
ได้ฟาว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 